สวัสดีค่ะ นี่ วันนี้เราจะมารีวิวอัลบั้มลิซ่า ที่สั่งไปนะคะ เราสั่งเป็นสีทองนะคะ นี่เราจะได้ตัว L ลิซ่าแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีแบบ LALISA ตรงนี้นะคะ คือกับด้านไม่เป็นไร นี่เปิดมาแล้วก็เจอนี่เลยค่ะ รูปน้องลิซ่าแบบน่ารักนี่แบบ นี่เลย แล้วก็ข้างหลังจะเป็น ลายเซ็นของลิซ่าค่ะ นี่ แล้วก็ มี black card เป็น Apple Wood นี่ สีดำค่ะ แล้วก็ข้างหลังเห็นมีลายเซ็นลิซ่าด้วย นี่ น่ารักอ่ะ เรากำลังจะแกะแล้วนะคะ แกะเลยค่ะ นี่ ต้องกรีดเบาๆ คือใครไม่ได้สั่งนี่สามารถสั่งใน Shopee ได้เลยนะ เห็นเขาขายเยอะมากเลยอะ แกะเบาๆ เราค่อยๆแกะ ตื่นเต้น ก็ โอ้ย คือสีทองแบบสวยเวอร์อะวิ่งมา น่ารัก จะเปิดเลยนะคะ นี่คือ ฝากล่องค่ะ สวย นี่ photobook อุ้ย อันนี้แกะออกมาก็จะมี photobook เป็นรูปน้อง น่ารักเวอร์ แต่ว่าเราไม่ได้ golden ticket นะคะ ไม่เป็นไร แต่น้องแบบน่ารักเวอร์ แต่ชอบ อัลบั้มสีดำก็สวยนะ ที่น้องใส่หมวกอะอันนั้นน่ะคืออยากได้เหมือนกัน แต่ว่า ไม่ได้สั่ง ไม่เป็นไร อันนี้ก็ได้ อันนี้น่ารักอะสีแบบม่วงตัดสีทอง สวย สวยเวอร์ เปิดข้างใน นี่ หน้าแรกจะเป็นตัว L ค่ะ แล้วก็ ว้าว สวยปะ สวยเวอร์ แล้วก็เปิดไปค่ะ photobook มีทั้งหมด 60 น่าจะมี 68 หน้านะ เดี๋ยวลองดูให้ คิดว่าน่าจะมี 68 หน้า ถ้าจำไม่ผิด อ้าว ไม่เป็นไร ไม่ 88 เพจ น่าจะมี 88 หน้านะ ว้าวว้าวสีทอง ตัว L โคตรใหญ่ รีวิวไป โอ้ยน่ารักอ่ะ คือรูปนี้เป็นรูปเซตแบบ โก แล้วก็ อุ๊ย โอ้ยนี่สีทองเด้อ โอ้โห สวยมาก กรีดกรีดหนึ่ง
Say la, love me, la, love me, call me la, love me, la,
ว้าว เปิดไปก็จะแบบ ให้ดูให้ดู นี่ เซตนี้ สีทองจะเป็นเซตที่แบบ ใส่ชุดสีดำ แล้วก็มีสี คือหน้าสีทองแบบสวยมากแบบ เป็นสีทองอะแกทองทองเวอร์ แล้วก็มีอันนี้ ว้า นี่คือรูปหน้าปกที่น้องลง ก่อนที่ซิงเกิลจะออกเนี่ย คือดูเล็บ แกเล็บสวยเวอร์อยากทำ เดี๋ยวก่อนรอ ทำแน่นอนบ้าไปเรื่อยแล้วเล่น <laughs> ว่าอลังเกิน สวยอะ นี่เดินทางมาครึ่งเล่ม ดูเล็บ ปังสะพรึงสะพรึงสวยเวอร์ ดีอะ ดีใจที่สั่งอะ คือแบบมันก็ จริงๆฟังเพลงเฉยๆก็ได้ใช่ปะแต่แบบก็อยากอุดหนุนน้อง แต่ว่าที่มีประเด็นกับ YG ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพิ่งรู้เนาะ มันก็สั่งมาก่อนละ นี่โอ้ยสวย นี่ เวอร์คือแม่มาก ดู ดู สวย อือหือ มันดีทุกคนมันดี ก็อยากได้รูปที่มันเป็นหมวกอะไม่มีหรอ อุ้ยเซตนี้มันมีรูปที่น้องมีหมวกอะแบบใส่แบบ เนี่ย โอ้ ปัง ปังเวอร์ คือไม่กล้าจับแรงเลย กลัว กลัวพัง สวยอะ อ่ะ นี่นะคะ หมดละ ทั้งหมด photobook สวยเวอร์ อ่ะ เสร็จละ มันก็จะมีได้ซีดีน้องมา นี่สีทองตัว L นะ ดีมาก เดี๋ยวถ้ามีที่เล่นก็จะเล่น สวยมาก ไม่มีคำพูดใดๆ นอกจากคำนี้เลย แล้วก็จะมีโปสเตอร์ใหญ่ๆน้องอันนึง นี่แกะพร้อมกันเลย จะเป็นแบบนี้ ตาช รูปนี้น้องตาชมาก สวย ดูอ่ะ <gasps> จี คือถ่ายอะไรก็สวยอะไรครับเนี่ยคนอะไรจะสวยขนาดนี้ ต่อไป อ๋อ แล้วข้างหลังก็จะมี นี่รูปแบบแนวนอน คือทั้งอัลบั้มก็จะมีรูปนี้ด้วยในอัลบั้ม อันนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนโปสเตอร์ ใส่กรอบดีไหม <laughs> ใส่กรอบดีปะ แน่ สวย โอเค เลิศ แล้วก็จะมีอะไรนะ นี่ เป็นอะไรวะ เนื้อเพลงของอัลบั้มน้องก็จะมีสองเพลง มีเพลง Money นี่เพลง Money นะคะ ก็จะบอกด้วยว่า มีคนแต่งเนื้อเนาะ ชื่อไม่รู้จักเหมือนกัน ไม่เป็นไร เพลง Money นะ แล้วก็มีเพลง LALISA ก็จะมี เนื้อเพลงก็จะมีแบบเท็ดดี้ด้วยอะ่ะ เออ เท็ดดี้ที่เขาทำงานร่วมกันมา นี่เป็นเนื้อเพลง แล้วก็จะมี random นี่ยังไม่ดูนะ random พาราลอย รูปไหน น่ารักอ่ะ อุ้ยน้องทำอย่างเงี้ย เลียนแบบเลียนแบบ ดูดู look แล้วก็มี โอ้ยมีเหมือนเป็น อันนี้ก็เป็นรูปเหมือนกัน อันนี้โคตรเท่อะดูแต่แดนี่เอ้ยมันเป็นเสียงกล่องนะสรุปคือ โอเคนะ ราคาก็ไม่ได้แรงมาก ประมาณ600กว่าบาท ดีแล้วก็ไปฟังเพลงน้องด้วยนะคะ ตอนนี้ก็น่าจะทะลุ260ล้านวิวไปละ ปล่อยมาได้เท่าไหร่อะเดือนเดียวป่ะ เอ๊ะถึงเดือนไหม ไม่ถึงเดือนดิ เดี๋ยว search ก่อน หนึ่งเดือน หนึ่งเดือนที่น้องปล่อยออกมานะคะ คือ262ล้านแล้วนะคะ แล้วก็มีอะไรนะ Guinness Book ก็ record เขาไปเลยนะคะ ว่าเป็นนักร้องหญิงที่มียอดวิว เร็วที่สุดใน 24 ชั่วโมง 72 ล้านวิวทั่วโลกนะคะ โอ้โห อะไรจะปังเวอร์ขนาดนี้ เลิศมาก แล้วก็ที่มีดราม่าก็สงสารน้องเหมือนกันเนาะที่แบบว่าไม่ได้ไป fashion week ของปารีสเสียดายมาก นี่ photobook ด้านข้างก็จะเขียนว่า LALISA น่าจะไม่เห็นไม่เป็นไร อ่ะ นิดหน่อย นี่จริงๆขอบกล่องก็มีนะ ออกเรื่องไหม นอกเรื่องน่าไอมี LALISA สองด้านเลย LALISA ไอชอบกล่องมากอะ ได้ปะพอได้ปะแล้วเห็นกล่องเข้ามา <laughs> เล่นอะไร โอเค หมดแล้วสำหรับอัลบั้มของน้องลิซ่านะคะ ทั้งหมดก็จะมีนี่เลยนะ เท่านี้ที่รีวิวไป แต่ดีใจที่ได้แบบ ลายเซ็นแล้วก็รูป แล้วก็มี ข้อความเล็กๆน้อยๆว่าคิดถึงที่สุดเลยก็มีลายเซ็น ก็โอเค ดี ดีใจ ครั้งหน้าก็ถ้าสมมุติมีของลิซ่าอีกก็จะสั่งอีก เย้ จัดไป ไปเลยบ๊ายบาย It's the end of the month and weekend.
It's the end of the month and the weekend.